สวัสดีค่ะ AomDiary นะคะ วันนี้ออมจะมาแชร์เทคนิคหรือเหมือนไม่เทคนิคสิ เหมือนเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่ง เวลาที่เราซื้อของมาค่ะ จะมีปัญหาเรื่องการ ลอกสติ๊กเกอร์ การ ที่มีสติ๊กเกอร์อย่างเงี้ยติดมาด้วย แล้วเราต้องการลอกออกแล้วมันเป็นคราบมันเอาไม่ออก วันนี้ออมมีเคล็ดลับจะมาบอกกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ค่ะ อุปกรณ์มีไม่ยากเลยนะคะ ก็จะมีภาชนะหรือวัสดุที่เราได้มาแล้วเราต้องการที่จะลอกสติกเกอร์ ออกนะคะ แล้วก็ ขอโทษนะคะ เสียงรถ ดังเพราะออมถ่ายริมถนน ไม่ได้อยู่ในตัวบ้าน เพราะในตัวบ้านเดี๋ยวน้องหมาเห่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสก๊อตเทป ออมมีเทปแบบนี้ก็จะใช้แบบนี้นะคะ บางคนจะมีเทปอันใหญ่ก็ใช้เทปอันใหญ่ได้เหมือนกัน อะไรก็ได้เทปชนิดไหนก็ได้ จะใสจะขุ่นจะ สีน้ำตาลได้หมดแต่ขอให้เหนียว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันกับชิ้นแรกก็คือเป็นกล่องพลาสติกใบนี้ พลาสติกอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ก็คือเนี่ย อันนี้ลอกง่ายหน่อย มีเห็นไหม แบบนี้ ถ้าเราต้องการที่จะเอามันออกเราก็คือต้องเอานิ้วขูด นิ้วขูดเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดคราบ อันนี้เห็นไหมคะ มันจะเกิดคราบแบบเนี้ยขึ้น ออกก็จะใช้อันเมื่อกี้ก็ได้ค่ะ ที่เราลอกของเมื่อกี้ค่ะ มันจะมีความเหนียวอยู่เนอะ เอาความเหนียวจับความเหนียวแล้วก็ดึงออก อันนี้ เอาหนักกว่าเดิมอีกเอา ใช้ความเหนียวจับความเหนียวอะค่ะ เนี่ยกดเนี่ยซ้ำๆย้ำๆ แล้วมันจะออกเนียนกริบเลย อันนี้ออมใช้แบบตัวที่ได้กับมันมาเนาะ ยังไม่ได้ใช้ตัวสก๊อตเทป จะใช้ตัวสก๊อตเทปก็ต่อเมื่อที่ตัวนี้มันหมดความเหนียวแล้ว ออมถึงจะใช้สก๊อตเทป อีกนิดนึง อ่ะ ก็ช่วยขูดอ่ะ นี่ ใส่แว่นใส่แว่น เดี๋ยวก็ได้แค่โค้งเนี้ย ไม่พ้นโค้งนี้หมาก็ไล่อีกละ นี่เห็นไหมคะ มันก็ออกไปหมดแล้ว ต้องขอโทษสำหรับเสียงถนนเสียงรถเพราะมันเป็นสิ่งที่ออมควบคุมไม่ได้อะค่ะ เพราะบ้านมันอยู่ติดถนนน่ะ มาต่อมานะเห็นไหมอันนี้ก็เรียบร้อยเนาะใสสะอาดจะแหววมาก อันนี้ก็เป็นรอยขูดของมันก็ไม่มีอะไรอันนี้ถือว่ารับได้โอเคผ่านต่อไปเป็นแก้วค่ะ เป็นแก้วนะ เห็นไหมเอ่ยว่ามันเป็นแก้ว โอเค แก้ว ใช้วิธีเดียวกันลอกมัน เนี่ยแก้วชอบเป็นแบบเนี้ยเห็นปะ เดี๋ยวกันนะเอาหัวเลื่อนโต๊ะนิดนึง เนี่ยแก้วชอบเป็นแบบเนี้ยคือแบบ กระดาษมันจะติด เยอะ นี่แล้วก็จะค่อยๆลอกมันออกมาบางคนใช้วิธีการแช่น้ำถูก็ออกนะแต่ก็ใช้เวลานานนิดนึง อันนี้ก็ว่างๆมา ลอกๆกัน แบบนี้ เล็บก็ไม่มี อันนี้คงจะต้องใช้สก๊อตเทปแหละแต่ว่า ก่อนที่จะใช้สก๊อตเทปได้นั้น ออมแนะนำให้ขูดตัว กระดาษอะค่ะ ที่เป็นชิ้นส่วนของกระดาษอะ ออกให้หมดก่อน นี่ ต้องใช้เวลานิดนึงนะ จริงๆถ้าเอาไปล้างมันก็ ไปเหนียวติดสกอตไบรท์อีกอะ ก็เลยเอาแบบนี้ ส่วนใหญ่จะใช้วิธีนี้มากกว่ากันเอาไปล้าง นี่ โอเค อ่ะ ส่วนที่เป็นกระดาษ ก็ ออกจะหมดแล้วรถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้วถือว่าเป็นเสียงเอฟเฟกต์แล้วกันนะ นี่ เป็นรถดีเซล โอเค มันก็จะเหนียวๆแบบนี้เนาะ เหนียวเลย ก็เทปจ้า ชึบ ดึงเอา แปะ ทำเหมือนเมื่อกี้ค่ะ แปะลอก แปะลอก มันจะมีแบบ ขาวๆอ่ะ ติดขึ้นมาด้วย ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นกันไหมอ่ะ เนี่ยขาวๆติดมาด้วย เอฟเฟกต์รถดีเซลใหม่แล้วจ้า นี่อุตส่าห์เลือกถ่ายแบบ ช่วงที่แบบ ว่าไม่มีรถแล้วนะ ทำอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ มันหมดเหนียวก็เอาใหม่ ถ้าเป็นเทปใหญ่มันก็จะ เร็วนิดนึง เทปยิ่งเหนียวอะไอตัวเหนียวๆ พวกคราบกาวเหนียวๆมันก็จะยิ่งออก มันก็จะยิ่งเกาะออกมาง่าย เดี๋ยวออมขอทำก่อนนะ เดี๋ยวจะ speed ไป เลยเนาะ ให้ดูแบบ speed ตอนนี้เราก็แท็บ ออกหมดแล้วเรียบร้อยสะอาดหมดจดเลย อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวไปล้างสักหน่อยก่อนใช้งานก็โอเคแล้วค่ะ เนาะแล้วก็ เรียบร้อยทั้งแบบพลาสติกแล้วก็แบบแก้วนะคะ แบบพลาสติกก็ใสสะอาด แบบแก้วก็ ใส่เรียบร้อยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เอาไว้ไป ลอกสติ๊กเกอร์หรือว่า อะไรต่างๆที่เราซื้อมาแล้วมันมีติดแท็กติดอะไรอย่างเงี้ยมา แล้วเราแบบ ลอกเท่าไหร่ก็ลอกไม่ได้ แล้วก็ อีกอย่างข้อดีของมันของวิธีนี้คือช่วย ลดการเกิดรอยในการใช้สก๊อตไบรท์ ถูอะค่ะ อย่างเซรามิกแบบเนี้ย ถ้าถูถูปุ๊บมันจะเป็นรอย แล้วก็ใช้วิธีนี้เพื่อ ไม่ให้มันเกิดรอยนั้นบนภาชนะ ที่เรารักที่เราชอบนะคะ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะ แล้วก็ มีอะไรคอมเมนต์ อยากให้ทำอะไร ติชม สามารถคอมเมนต์บอกข้างล่างได้เลยนะคะ ออมยินดีรับฟังคำติชมทุกอย่างค่ะ ยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ